กองกำลังเฉพาะกิจ 980 ไทยดาฟู ได้ให้การสนับสนุนกิจกรรมด้านต่างๆ ตลอดจนการเชื่อมความสัมพันธ์อันดีกับประชาชนชาวเมือง Mukjar ตลอดมา จนเป็นที่มาของคำขวัญที่ว่าผู้ให้จากแดนไกลเพื่อประชาชน คือชัยชนะของการอยู่ร่วมกัน และในวันนี้เราจะพาท่านผู้ชมไปติดตามกิจกรรมดีๆกันครับ
ผู้ให้จากแดนไกลเพื่อประชาชน คือชัยชนะของการอยู่ร่วมกัน นี่คือคำขวัญของสำนักกิจกรรมเยาวชนประเทศซูดาน ที่ได้ริเริ่มให้เยาวชนและนักเรียนของทุกเมือง ได้มีส่วนร่วมในการสร้างสรรค์สังคม และฟื้นฟูแผ่นดินแม่ จากผลกระทบที่ได้รับจากการเปลี่ยนแปลงของสังคม ประธานสหภาพเยาวชนได้ขอความร่วมมือในการพัฒนาปรับปรุงสนามกีฬา และเรียนเชิญกองกำลังเฉพาะกิจ 980 ไทยดาฟู ร่วมการแข่งขันกีฬาพ่วงปิดภาคการศึกษาของเยาวชน พันโทณรงค์สวนแก้ว ผู้บังคับกองกำลังเฉพาะกิจ 980 ไทยดาฟู ได้อนุมัติสั่งการให้กองร้อยทหารช่าง เข้าดำเนินการปรับเกลี่ยพื้นสนาม ตามการร้องขอของสหภาพเยาวชน และมอบให้ฝ่ายกิจการพลเรือนดำเนินการจัดสถานที่ และเข้าร่วมการแข่งขันกีฬา การจัดการแข่งขันกีฬาวอลเลย์บอลได้เริ่มขึ้น โดยมีพันตรีรัชกฤษแดงไทยสงฆ์นายทหารฝ่ายกิจการพลเรือน กองกำลังเฉพาะกิจ 980 ไทยดาฟู ผู้แทนผู้บังคับกองกำลังเฉพาะกิจ 980 ไทยดาฟู เป็นประธานฝ่ายทหารไทย บรรยากาศรอบสนามและการแข่งขันเป็นไปอย่างสนุกสนาน มีหัวหน้าส่วนราชการในเมือง Mukjar และประชาชนเข้าชมเป็นจำนวนมาก ก่อนการแข่งขันและภายหลังการแข่งขันกีฬาวอลเลย์บอล กองกำลังเฉพาะกิจ 980 ไทยดาฟู ได้ถ่ายทอดการแสดงประเพณีและวัฒนธรรมของไทย สู่สายตาของหน่วยราชการ และประชาชนที่เข้าร่วมการแข่งขัน และชมการแข่งขัน ได้เห็นถึงประเพณีวัฒนธรรม การแสดงออกของไทย ด้วยการรำกลองยาว ในลีลาจังหวะสนุกสนาน ได้สร้างความแปลกตาและเร้าใจ รับรู้ถึงขนบธรรมเนียมประเพณีการแสดงออกของคนไทย ท่านผู้ชมครับ จากภายใต้คำขวัญที่ฝ่ายเมือง Mukjar ได้บรรจงเรียบเรียงว่า ผู้ให้จากแดนไกลเพื่อประชาชน คือชัยชนะของการอยู่ร่วมกัน เป็นถ้อยคำที่บอกเล่าให้เราทราบแล้วว่า หน่วยงานราชการรวมทั้งประชาชน รับรู้ถึงเจตนารมณ์อันดีของกองพันทหารไทย เข้ามาปฏิบัติภารกิจด้วยความมุ่งมั่น ที่จะสร้างสันติภาพ อันจะนำมาซึ่งความสงบสุขของชาวดาฟูอย่างแท้จริง และจากการแสดงออกของไทยด้วยการนำศิลปะวัฒนธรรมมาแสดง นั่นหมายถึงการสร้างและประชาสัมพันธ์ถึงเอกลักษณ์ของความเป็นไทย ในสายตาของชาวดาฟูที่จะได้รู้จักและจดจำความเป็นไทยอย่างไม่รู้ลืม จ่าสิบเอกปรีชาลือคำหารถ่ายภาพ จ่าสิบเอกคทาหมออุดม รายงานจากฐานปฏิบัติการ Mukjar เมือง Mukjar ประเทศซูดาน
เรียกว่าได้ใจ